สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับครูสมคิดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสมคิดมีอะไรมาให้เด็กๆดูดูสิคะ อะไรเอ่ย บ้านอ่าสัปดาห์นี้นะคะครูสมคิดจะมานำเสนอหน่วยการเรียนการสอนนะคะ บ้านแสนสุข เด็กๆฟังนะว่าบ้านแสนสุขของเด็กๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างหนึ่งความหมายและประโยชน์ของบ้าน สองพื้นที่และบริเวณรอบบ้าน สามประเภทและส่วนประกอบของบ้าน สี่ห้องต่างๆภายในบ้าน ห้าการรักษาความสะอาดของบ้าน เป็นสิ่งสำคัญเลย วันนี้คุณครูสมคิดเนี่ยจะพาเด็กๆทำความสะอาดบ้านนะคะ ก่อนเราจะมาทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยวเด็กๆมาพูดคำคล้องจองกับครูสมคิดก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะ พูดตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ห้องบ้านของฉัน บ้านของฉันนั้นมีหลายห้อง หนึ่ง ห้องนอนเอาไว้พักผ่อนกายา สองห้องน้ำนั้นหนาไว้ชำระร่างกาย ห้องน้ำเด็กๆรู้ไหมห้องน้ำไว้ทำอะไร สามห้องครัวมีไว้ประกอบอาหาร เด็กๆรู้ไหมเวลาเด็กๆหิวแล้วหนูจะไปที่ห้องไหนคะ อ่ามีคำตอบทุกคนนะคะ สี่ห้องนั่งเล่นเป็นที่รับแขกเอ่ยเพื่อนๆมาเราจะพาไปห้องไหนดีคะ เราก็พาไปห้องรับแขกใช่ไหมคะอ่ะ ต่อไปนี้คุณครูจะสาธิตการทำความสะอาด บ้านให้เด็กๆได้ดูนะเด็กๆดูไว้แล้วก็จำไปทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านของครูสมคิดมีอยู่หนึ่ง ถังขยะ สองที่ตักถังที่ตักผงนะคะ สามไม้กวาดไม้กวาดนะคะ สี่ ไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นมีไว้สำหรับ ถูพื้นนะคะ อ่าเด็กๆดูนะสมมุติว่ามีเศษขยะเศษผงเยอะเลยอ่ะกวาด เราไม่กวาดแรงนะคะเราค่อยๆกวาดเดี๋ยวขี้ผงมันจะฟุ้งกระจายฝุ่นจะฟุ้งฟุ้งกระจายนะคะกวาดเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไหนดีนะ อ่ะคิดคิดคิด ทิ้งในถังขยะสิคะเปิดปุ๊บทิ้งเลย อ่ากวาดเสร็จแล้วสมมุติว่าไม้ถูครูสมคิดเนี่ยไปซักล้างทำความสะอาดมาแล้วพร้อมที่จะถูพื้นนะคะอ่ะถูเลยค่ะ จืดจืดจืด สมมุติว่าครูสมคิดถูเสร็จแล้ว ก็นำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปเก็บไว้ที่เดิม ของแต่ละบ้านที่มีจัดไว้แล้วนะคะว่าจะเก็บไว้ตรงไหนนะคะ สำหรับการทำความสะอาดบ้านของครูสมคิดก็มีมาแนะนำเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ